สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวโมบ้องบ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาตำขนมจีนนะคะ ค่ะ มาตำขนมจีนอย่างเดียวนะคะ ก็ใส่พริกกับกระเทียมกับ ผงนัวไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาตำเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แป๊บนึงนะคะ แล้วก็มาใส่มะเขือนะคะ มะเขือ แล้วแต่เราจะใส่นะคะ น้ำปลาร้าของเราค่ะ มะนาวค่ะ ก็จะได้ยินเสียงไก่รบกวนหน่อยนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสาวโอโมบงบ้ามาอีกแล้วค่ะมาพบกับสาวโอโมบงบ้าแล้วเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะกับสวัสดีค่ะนะคะเมื่อนี้กับแต่งตัวหวานๆจักหน่อยนึงเด้อค่ะกับบ่ค่อยสวยปานไหนเด้อค่ะ จ้าเมื่อนี้ก็จะมากิน ตำข้าวปุ้นจ้าตำข้าวปุ้นจ้ามีตำข้าวปุ้นอย่างเดียวเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อมากินน้ำข่อยเด้อจ้า ตำขนมจีนค่ะ ขนมจีนเด้อค่ะนี่เด้อค่ะ มาเด้อจ้ามากินน้ำกันเด้อจ้า ฝนตกจ้าฝนตกเมื่อนี้ อะไรไม่ได้ออกไปข้างนอก มีแคบหมูแล้วก็มีแตงนะคะ แล้วก็มะเขือค่ะ มีแค่นี้นะคะไม่ได้มีเยอะนะคะ ก็จะกินแค่นี้กันนะคะ อร่อยมากเลยจ้าอร่อยมากเลยตำขนมจีนจ้า ตำขนมจีนมาแล้วจ้าเยอะๆนะจ้า อืม ขอกันครับ ก็จะไม่พูดมากนะคะก็จะกินไปเรื่อยๆเลยค่ะ กระถินค่ะกระถิน กระถินมันแล้วค่ะ แล้วจะเป็น แตงกับกระถินนะคะ มันจะมองไม่ค่อยเห็นแค่ไหนคะ มันก็สิมองไม่เห็นนะคะพี่น้อง มันก็สิมองไม่เห็นปานใด เพราะว่า ข้าวปุ้นมันขาวหมด